วิ่งต่อได้เลยมันจะมีลูกเข็มฉีดยาขึ้นทางขวาเล็กๆอ่ะ รออันนั้น cooldown เสร็จ ใช่ใช่ใช่แล้วถ้ามัน cooldown เสร็จแบบอะไรวะ มันจะมีลูกเข็มฉีดยาถ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย
ครับครับมาแล้วครับ มุ้ยตัวผู้หญิง
ตัวขวัญตัวขวัญเดี๋ยวผมไปเอง เรียบร้อยหนึ่งทีครับ เฮ้ยระวังขวัญนะวัยรุ่น
ไม่โดนไม่โดนผมแอบหลังตู้มุ้ยมุ้ย
วัยรุ่น
มุ้ยมุ้ยมุ้ยมัน สวย
บอดบอดวัยรุ่นบอด <laughs> อย่าลืมไปปั่นเครื่องต่อนะ มันทืบไหมอ่ะมันทืบเครื่องมันทืบเครื่อง
ใครอยู่ในตุ๊กตาวะเชี่ยตกใจเลย
ผม
มุ้ยมาหาผม
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปเครื่องนู้นไปเครื่องมาปั่นต่อมาแตะต่อแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเครื่องเนี้ย
มุ้ยมุ้ยมุ้ย แตะหน่อย มุ้ยแตะหน่อย เฮ้ย
แตะอะไรผมแตะเครื่องอยู่
อุ้ยเชี่ยโดน โอ้ผมอุตส่าห์แบบเหวี่ยงดูแล้วนะเนี่ยตายากผมทำงานแล้วโอ้ยเฮ้ยลืมดู
ผมไม่ดูหลังเลยอะ
I'm sorry I'm sorry หลังหักไปเมื่อกี้หลังแอนเลยสวย
ไปวัยรุ่น วัยรุ่นหนีไปเดี๋ยวผมปั่นต่อ
เจอกระโหลกเจอกระโหลก
เครื่องนี้จะเสร็จนะเครื่องนี้จะเสร็จ
เฮียเจอกระโหลกเฉยเฮียใกล้ๆตุ๊กตาเลย
ไฟเหรอ
ผมโดนผมโดนนะผมโดนมันไล่ผมไล่ผม
เออ
สวย
ไปดิ721ทีแล้วปั่นเครื่องต่อ
ก็กลัวพ่อพิมพ์ไหมเดี๋ยวก็ด่า
ร้อยเสียแล้ว
เฮ้ยมุ้ยเข็มฉีดยาใช้ไงวะไม่เก็ตว่ะ เฮ้ยมุ้ยผมใช้เข็มฉีดยาไปแล้วแต่ทำไมเลือดมันยังไม่เต็มอ่ะ อ๋อมุ้ยกดแล้วมันจะมี cooldown
อ๋อ
เออมันมี cooldown มันมี cooldown แล้วเราวิ่งต่อได้เลยถ้า
ไม่รู้แต่ก่อนมันไม่มีไง
cooldown เต็มก็คือเลือดเต็มเลยไอ้ย่าอย่างนี้นี่เอง ปะนัดผมใช้เข็มฉีดยาไปแล้วปะนัด
ผมสู้ๆวัยรุ่น
ใช่พี่ไม่ได้เหนื่อย
บอดไปหนึ่งบอดไปหนึ่งบอดไปหนึ่ง
พี่หนุ่ม
ฮะ
มันทำไง
กดเข็มฉีดยาเอ้ยกดอันนั้นอ่ะเวลาเราพันยาใช่ไหมคลิกขวาแล้วก็กด spacebar แล้วก็ปล่อยได้เลยวิ่งต่อได้เลยมันจะมีรูปเข็มฉีดยาขึ้นทางขวาเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
รออันนั้น cooldown เสร็จ
กดคลิกขวาแล้วก็กด spacebar
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้ามัน cooldown เสร็จแบบอะไรวะ มันจะมี รูปเข็มฉีดยาถ้า cooldown นั้นเต็มก็คือเลือดเต็มเลย
อ๋อ
เราสามารถวิ่งได้นะรู้สึกนะเมื่อกี้ผมวิ่งอยู่
วิ่งได้ไม่ต้องกระเพกเลยนะ
ใครปั่นไฟอยู่อ่ะ
ไม่
ผม
ผม
วิ่งได้วิ่งได้แบบวิ่งธรรมดาแบบวิ่งเลยอ่ะวิ่งหนีไปเลยอ่ะเดี๋ยวสักแป๊บมันก็เลือดเต็มเลย
อ๋อ ฉีดยาไปด้วยด้วยนะ
เขาโทรมาขอโทษแล้ว
ใช่ใช่ใช่เหมือนฮิวไปด้วยวิ่งไปด้วยอ่ะ
มันไปแล้วอ่ะมันไปเอาขวานอ่ะใครฮิวหน่อยดิ เอ้ยไม่ต้องละโทรปั่นยาวเลย
สวยสวยสวย เนี่ยถ้าเอา perk ปั่นไวมานะมุ้ยผมว่าตอนนี้ได้3เครื่องแล้วแบบจึ้งจึ้งจึ้งอ่ะ
เฮ้ย เยี่ยมไม่
<laughs> มันหนีไปเอาขวานเลยอ่ะมันฟันผมไม่ได้มันเล่นผมไม่ได้
มันไม่เห็นผมได้ไงวะยังไง
เอาความตรงไหนวะพี่
ในตู้
ในตู้แดงไงไอ้พวกตู้ที่เราแอบกันอะ
เขาเรียกอะไรนะบรรจุกระสุนแล้วน่ะมาแล้วน่ะตาฟ้ามาเลยน่ะ
ผม
มาหาไอโคแล้วไหนโคยืนนิ่งเปี้ย
ตอนนี้ผมหลอนเสียงว่ะของใครวะ
มันตามผมวะ
ดุดแล้วบอก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กำลังปั่นเครื่อง
จุกอยู่จุกอยู่
มันจะวางทำไมอ่ะ
มันไม่มามันไม่มา มันเหมือนไปเอาคนอื่นอ่ะ
เอ้า
มาผมไง ไปแล้ว มันพังเครื่องเหรอ
เอ้า
โอ้ยไงจุกมาทางซ้ายอย่าจุกมาทางเนี้ยเออวิ่งไปวิ่งไป
มันตีผมไม่โดนผม72ใส่มันน่ะโอ๊ยแต่แม่งปาขวานโดน เฮ้ยมันพังเครื่องมันพังเครื่องโคกลับมาแตะทีดิ มาแตะเครื่องทีอ่ะมัน
ผมหลงทางเว้ยโหล
มันพังไม้แล้วนะพังไม้แล้วนะ กลางเลยกลางเลยกลางเลยเครื่องกลาง
เครื่องผมจะเสร็จแล้วเครื่องผมจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
โอ๊ยชิบหาย
สวยครับปนัด
มันมาเอาผมอย่างเดียวเลย
ผมหลงทางเอ้าเจอละ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ๊ยพัง
อีกนิดเดียวอุ้ย
เอ้ยกดไม้ไม่ทัน
ดึงได้เฟสแรกอยู่เฟสแรกอยู่โอ้ยปั่นแตกลืม
ล้มต้นไม้เลยอ่ะผมล้มต้นไม้เลยอ่ะ
ปั่นแตกรอบปั่นแตกรอบโคอยู่ไหน
เฮ้ยให้มันหาทางออกไม่เจอมันหาทางออกไม่เจอ ตรงนี้ไม่เถาไหมอ่ะเฮ้ยมันหาทางออกไม่เจอ
มาดิมาดิมาดิปั่นแตกรัวๆ
มันหาทางออกไม่เจอ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
หลุด หลุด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 
หลุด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 
สวยวิ่งเลยวิ่งเลย
เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้ว
บอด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 
เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วเหรองั้นผมไปวิ่งเล่นแล้วนะปนัด
เอาไปไปเลย นี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเครื่องนี้เสร็จละ
เดี๋ยวตามหาเพื่อนก่อน
10 9
อุ้ย <laughs> โดนปลาขวาน
8 7 6 5 4 3 2 1
มันพังไม้มันพังไม้ ฮัลโหลมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาประตูนี้ใกล้จัดเลยอ่ะ
อุ้ยปวดหลังว่ะไอ้เหี้ย
เออเนี่ยนะพอดีใกล้ประตูพอดี
ไปเปิดประตูคนหนึ่งดิ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมดึง
จะหลุด น่าจะหลุดนะ
เอ้ยเดี๋ยวไปเปิดประตูให้เนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ย
โอ้โหสองทางเลย
ปนัดเปิดปนัดเปิดป
ใกล้ๆเลย
อ่ะเอ้ย
นัดเปิด
ไปกันตะขอให้หน่อยจะหลุดแล้ว
กำลังเปิดกำลังเปิดกำลังเปิดจะเสร็จละ
หลุดหลุด
มาดิเหี้ย
ประตูไหนประตูไหน
มุยมุยมุยหลังมุยมุยตรงนี้ตรงนี้มุยมุย
เนี่ยใกล้ๆกันเลยใกล้ๆเลยใกล้พี่ใกล้ๆเลยเนี่ย
มานี่มานี่มานี่
อ๋อปั๊มโอเคโอเค
เออปั๊มเลยน่ะมาเลยมาเลยมาเลยจะเสร็จละ
ปนัดเร็วปนัดเร็วมันตามมาอยู่
ไอ้เชี่ยอีกนิดเดียว
สวย
ได้ได้ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ไปเลยไปเลยไปเลย
มาแล้วเนี่ยปนัด
ไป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 เดี๋ยวผมอยู่หลังให้ไปเลย
มาดิ พี่มุ้ยเข้าเลย
รอสี่ละสี่ละสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยครับว่า
เออ
เฮ้ยหันหลังหันหลังหันหลัง
เออ
รอสี่อ่ะ
ที่
โอ้จูห้าเครื่องเลยนะเนี่ย ไฮไลท์แล้วหนุ่มผมได้ไฮไลท์แล้วเห็นไหม
เยสไฮไลท์เซฟจุค่าเครื่อง
จบไปจ้า
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยผม72ใส่มันแบบติดทุกรอบเวลาถ้ากด72ใส่มันไอ้นี่
จีจีด้วยเอาดิ ปวดหลังมาก
ชิวจัด
เชี่ยนั่งเก่งอ่ะ
GG เลยอะ
ไม้พร้อมแล้วมุ้ยพร้อมยังอ่ะมุ้ย
เด้อ
ไม้ <laughs> พร้อมแล้วมุ้ยพร้อมยังอ่ะ
แต่ไม้เล่นไปไม่กี่อันเองนะ อันเนี้ย
เล่นไปนิดเดียวเองเหรอ
แบบตานี้ไวมากอ่ะ3ไม้อ่ะผมเล่นไป3ไม้อ่ะ
ส่วนฆาตกรไม่เป็นงาน
คือไอโคมันนั่งปั่นอยู่แล้วมันวิ่งบนผมอ่ะ
มุ้ยผมอัดไป6 นาทีเองนะเนี่ย
Biatch, I am not a psycho.